สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่แล้ว เมื่อกี้ครับจากวัดปูหมุนค่ะ โอ้ย
ติดต่อสอบถามกันได้เลยครับผม
ตอน เจอองค์หญิงอยู่ที่วัดปูหมุนแล้วค่ะเนาะค่ะลงคลิปไปแล้ว
สวัสดีค่ะแม่แดง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม
มากับใครมั่งอ่ะ
พี่น้อง
มากับเด่นสกาวค่ะ
ตอนนี้ผู้ใดอยากถ่ายรูปกับศิลปินใดครับหลังรถ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอ้ยเจ๊แดงตัวจริงคืองามแท้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามตลอดด้วยนี่
เพิ่งมาจากวัดปูหมุน เจอกับน้องอุ๋งอิงแล้วจุดตรงนู้น
บอกค่ะ เจอแล้วบอกคะ
เจอแล้วคนมาตามหลังเจ๊แดงออกมาก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์
คนหลายแฮง
ต้นภาพและบรรยากาศโอ้ย เจ๊แดงมาเป็นทางระยะ3 กิโลนะ ประมาณ2-3 กิโลรถจอดเต็มอยู่
เดือนสกาวไปใส่ละ
เดือนสกาวหาที่จอดรถอยู่ทั้งหน้า ปล่อยแม่ลงก่อน ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วย
ขอเสียงผู้อยากให้เงินกมลชัย
ลงทางค่ะท่านผู้ชม
ของช้างออดิโอซิสเต็มนะครับซึ่งอาจารย์สร้างนะครับผมซึ่งได้เฮ็ดระบบในง่ายที่สุดก็เป็น 10 ล้อนะครับหน่วยหนึงก็เป็น6 ล้อ
คนหลายคัก หลายคักคุณนะ ว่ามีที่เขาดอก
นะครับหน่วย2ก็เป็น10ล้อครับพี่น้องครับ
คนแน่นเลยค่ะ
นะครับหรือว่าอยากใส่บริการก็ว่ากันได้ครับพี่น้องเนาะตามราคาตามระยะทางก็ว่ากันไปนะครับ
อยู่ตามถนนก็แน่นเลย ระยะหลายกิโลค่ะ
เดี๋ยวรออีกจักหน่อย น้องอีกก็โบอยู่กับผมอยู่มากพร้อมกับ เอานะครับ
รถแห่ก็อยู่ทางปูนค่ะท่านผู้ชม
ภาษาก็อดเอา เดี๋ยวน้องไปกินจะมาจับลูก
นะ
แต่ลูกปิงปองกับลูกบอล
มาแล้วค่ะท่านผู้ชมขั้นนี้แหละมีพ่อมีแม่เพิ่น
ครับผมอยู่ได้
เอ้าแม่นบ่
ยังไงก็ดีนะแต่แบบม่วงกันเลยนะครับ
เนี่ย แต่ว่าบ่เป็นพ่อขับดิ บ่เป็นพ่อขับดิเดี๋ยวนี้ ตามไปค่ะท่านผู้ชม เราคิดว่าน่าจะ ใช่นะ ก็ติดสถานการณ์เลย
สาวน้อยมาพอดี
แม่นขั้นนี่บ่แม่นทะเบียนนี่บ่ ทะเบียนนี่แหละเนาะ6289 6289
พี่ไม่ได้อยู่นี่เพราะว่าคอยไล่สดทุกช่องคอยอยู่แต่ว่ามัน นำทีมโดยหนุ่มโจผู้บริหารบ้านโด หมายเลขโทรศัพท์ 0619393915 สนับสนุน โดยกาแฟเสนอ
ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ FC เจ๊แดงน้ำแม่ ตามหลังแม่บอโจมากนะคะ ต้องเปิดทางให้เฮา
เจ๊แดงก็มาด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ ต้องอาศัยเส้นแม่เพิ่นมาจังสิได้เข้ามา ค่ะขอบคุณค่ะ ต้องมาจากวัด
เจ๊แดงตัวเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ คนแน่นนะ
โอ้เจ๊แดงคนเดิม
ค่ะ
ครับผม
ตามาตะวัดปูหมุน
เพิ่นก็มาน้ำก้นมาน้ำก้นกันนี่ล่ะแต่ว่า
เข้าบ่ได้
ค่ะ
จะจอดใส่บ้านในหูเด้บัดนี้แฟนคลับ FC มาถ่าเต็มเหมือนแล้ว
แน่นแห้งเนาะคนเนาะ
แม่สุภาพเพิ่นยังหูจักเจ๊แดงเนาะค่ะเนาะ ไปพ่อกันที่วัดปูหมุน
โหแล้วเนาะเบิ่งใน YouTube
อ้าวเจ๊แดงคนเดิม
ขอบคุณค่ะ
โจจอดอยู่ไสเนาะรถบาด มันต้องถากูก่อนเด้ถากูกับนุ่มโจสิมาทำพิธีก่อน
หาอยู่นี่แล้วออกก็บ่ได้เข้าก็บ่ได้แล้วแม่
ออกไป
ออกบ่ได้เข้าบ่ได้
โทรศัพท์ไป มาแล้วมาแล้วปูมันบ่ ถอยก่อนค่ะถอยก่อนถอยก่อนค่ะถอยก่อนถอยก่อนค่ะ ถอยให้ปูมันมาก่อนให้เจ้าเบิ่ง ถอยก่อนค่ะถอยก่อนค่ะถอยออกไปก่อนค่ะ แล้วปูเพิ่นสิมาทำพิธีให้เบิ่งค่ะ
ถอยบ่ได้
ถอยก่อนค่ะถอยออกไปก่อนค่ะถอยออกไปก่อน
บ่มีคนอยากถอยนี่แม่
บ่มีคน
มีแต่คนอยากห่ม
ถอยก่อนค่ะถอยก่อน เจ้าหน้าที่เจ้าว่าอยู่ไสแล้วก็มาเคลียร์ให้เนาะเจ้าหน้าที่
ถอยบ่ได้เข้าบ่ได้
นี่แล้วเพิ่นสิเข้ามาเจ้ามาเคลียร์ให้จักบาทมาเคลียร์ให้จักบาท
โอ้ยไปกัน แม่เขาเข้าไปอีกแม่เข้าไปอีกให้เพิ่นได้เข้า
เจ๊แดงไหมเจ๊แดง แม่
ไปแม่ลง แม่ลงไป
มานี่แม่ปูมันสิมาทำ
แม่เขาลงไปแม่
ไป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 ออกไป
แม่เขาลงไป เออ
ปูมัน โจกำลังมา ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เดี๋ยวเดี๋ยวโจกำลังมา ให้มุกเจ้าเบิ้ง ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฮงเฮงปังปัง เราจะเฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเด้อ ใส่ล่ะที่ว่าเพิ่นมาอยู่ไสล่ะ ปูเพิ่นมาน่ะอยู่ไส เขามาบ้านได้
บ่มีคนอยากออกนะมีแต่คนอยากเข้า
มันต้องมีเจ้าหน้าที่มาเคลียร์ซะก่อน เดี๋ยวปูเอามาแล้ว
แม่ถูกหลายปานใดวะหึ แม่ได้หลายปานใดแม่
ฮะ
งวดที่แล้วได้หลายปานใด
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ โอ้ยพื้นที่จัดเก็บเต็มเลย จะได้ให้ไทยบ่ได้เลย เลือดทุกไฟ
ลบบ่ลบบ่เดี๋ยวสิลบให้
เอาลบเจ้าลบเป็นบ่ล่ะแม่ มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ โจยมเนนวันนี้คุณแม่สุภาพด้วยค่ะ
มาแล้วมั้งเนี่ยนะ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ FC ทั่วโลกนะคะ
รถติด2 กิโลกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ว่ามีหมองอยู่พี่น้องเลยหลายคักหลายแห้ง ตอนนี้คุณแม่สุภาพยืนอยู่ที่ ศาลแม่ฮันนี่สวัสดี แม่ฮันนี่เอ้ยไปทำบุญหาเจ้าแล้วเด้อขอให้ลูกหลานทีมงาน
โอเค
ศาลแม่ฮันนี่เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยปังปังปังพร้อมทั้ง FC ทั่วโลกนะคะ
ว่าเป็นบ้านกัน
อันนี้ชุดไทยนี่
ชุดตัดมา3,900ค่ะ
ฮะ
หนูซื้อหนูตัดมาให้แม่3,900ค่ะเพิ่นก็เลยว่าไงเอาเพิ่นว่าให้อุ้งยิงขึ้นก่อนสินะค่ะ
อันชุดที่สั่งมาของคุณแม่อยู่ใส
ตัวไหนคะตรงไหน
ชุดสีแดงของคุณแม่สุภาพแม่หนุ่มโจแม่บอกให้แม่ เอามาให้แม่เลยแม่จะถวาย
ไม่ความหมายมันถาม ของเพิ่นก็มีชุดหนึงที่สั่งตัดมาถามว่าอยู่ไผ
ขอทางคนรอเลย
อันนี้เจ้าเป็นเจ้าของชุดเป็นบ่ ไม่ชุดที่แม่สั่งน่ะ
แม่สั่งมาก็จะมาถึงแล้วบอก
แม่สั่งอยู่นี่แหละ
เอาไว้นี่เลยค่ะ เนี่ย
ถ่ายรูปคู่หน่อย
โอนคุณแม่อันนี้ค่ะ
มาท่าน
คนสั่งตัดมาพอดีว่าคนเลยเอามาไว้ในอุ้งยิงนี่นะคะเนี่ย
อันนั้นของอุ้งอิงต่างหากอันนี้มันเป็นชุดหมอลำของคุณแม่เป็นชุดไทยแม่สั่งต่างหาก ชุดไทยต่างหากสีแดงของคุณแม่สั่งจะเอามาถวาย
ขอทางนะครับบัตรขอทาง
สร้างเห็นแม่โจเนี่ย
กำลังมากเพราะว่าเอาไม่มาก
เอาให้ประกาศบอกขอทางคนเข้ามาแล้วกูนะ
นะครับพี่น้องที่ อยู่หน้าถนนนะครับหรือว่าอยู่หน้าศาลเปิดทางนะครับให้ปูนะครับแล้วก็บอสโจนะครับทีมงานนิดนึงนะครับขออนุญาตครับผมนะครับขันบ่เปิดนะครับมันจะเสียอีโดนอีกครับพี่น้อง นะครับเปิดทางเปิดทางนะครับให้ได้เขาได้นะครับ น้องเอกก็ว่ากัน นะครับ
ไม่บ่อยเขาเอาร่มเหลืองร่มแดงออก
คนหลายค่ะท่านผู้ชม
บ่อยเขาเอาร่มลง ร่มห้ามกลาง
ร่มที่กลางอ่ะบอกเขาจะเอาร่ม
ร่มที่กลางอยู่นะครับ
เอาลงเพราะว่ามันไม่เห็นกลางคนมันเยอะ
เอาลงเลยจ้าเอาร่มลงเลย
เพราะว่านะครับยูทูบเบอร์เยอะก็เยอะๆครับเดี๋ยวแต่ร่มเห็นคนนะครับ
ขอทางหน่อยขอทาง
ขอทางให้ปู่สนชัยจะเดินสะดวกสะดวกนะครับปู่ก็มานะครับขอบคุณมากน้องอุ๋งอิ๋งก็โจนะครับเดี๋ยวคนสัญญาเขามาทางนี้เดี๋ยวคนเบียดจักหน่อยนะครับพี่น้องเปิดทางจักหน่อย
ใช่ใช่
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ท่อนพ้นขวาพ้นขวาเลยเด้อ
บอกเขาเจ้านั่งลงจังสิได้คันยืนมันไม่เห็นว่าเขาจะนั่งลง คนทุกคนน่ะขอลองไปนั่งว่าจังสิจะสิเห็นกัน อันนี้ว่าแต่ว่ายืนจะไม่เห็นเลย
แม่ต้องกดปิดไวๆกดปิดเอาทีละคลิป
ไม่ให้เข้าเลยนะครับอย่าให้เข้ามานะครับ อย่าเข้ามานะครับ ออกนะครับไม่ให้เข้านะครับไม่ให้เข้านะครับ
เอาพวงมาลัยนะครับ ไหนล่ะ
ขออนุญาตซ้ายขวานะครับเปิดทางเลยครับทางไว้เลยครับ
เอาพวงมาลัยไปนะครับ
ก่อนไปเลย
ปูมาแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ
รถน้องอุ๋งอิ๋ง
ปูมาแล้ว
ขออนุญาตครับ ขยายได้เลย ขยายทางไว้เลยครับ
คนสิมาทำพิธี แล้วก็จ้างสิให้น้องท่านน้องอุ๋งอิ๋งจบไปเนาะค่ะเนาะ
ดันตูดครับ
เก้าชุดเก้าชุด
ขออนุญาตนะครับ ด้านข้างนะครับตอนนี้ปู่มาถึงแล้ว
น้ำแดงน้ำเด้อ แดงนั่น
รับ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 
เอา ไอ้ล่ะเอาไปยังรับไปนะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาทางพี่วันนี้ไม่ได้ทางนั้น มาทางนี้
ทางนั้นเขาก็ได้
ผ้ามาทำตัวนี้ขอผ้า
ปูมาแล้วค่ะท่านผู้ชม คนที่จะพา น้องอุ๋งอิ๋งจับเนาะ
ครับยูทูบเบอร์ครับขอพื้นที่ทำพิธีครับขอพื้นที่ทำพิธีครับ
ขยับอีกน้อยนะครับ
ขยับหน่อยครับโทษทีครับ
น้อยนึงครับน้อยนึง
พี่เคลียร์ให้หน่อยเคลียร์พื้นที่ทำพิธี เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยพี่เคลียร์หน่อยออกไปก่อนออกไปก่อนพี่ออกไปก่อน ขอพื้นที่ ขอพื้นที่ทำพิธีหน่อย เคลียร์นะพี่เคลียร์หน่อยเคลียร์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 ขอพื้นที่ไว้ครับขอพื้นที่ก่อนครับขอพื้นที่ก่อน คนที่จับไปอยู่ไหนมาอยู่ไหนมาอยู่ไหน มา
คนที่บ่ได้ถ่ายภาพ
นะครับขยับ
โอ้ยท่านผู้ชม ขอคนที่บ่ได้ไอ้ลงคลิปถ่ายออกไปซะก่อน
ช้างประกาศเลยขอพื้นที่ทำพิธี ช้างประกาศเลย ประกาศทำพิธีเลยประกาศพื้นที่ทำพิธีเลย
ให้แต่สร้างภาพเขาใช่เนาะ
ประกาศเลย
พี่น้องที่อยู่หน้าศาลนะครับขยับถอยหลังให้ปู่ได้เฮ็ดพิธีก่อนนะครับ มันตอนนี้มันเบียดครับผมก็สามารถเฮ็ดพิธีได้ครับ
คนที่บ่เป็นช่างภาพน่าจะออกไปก่อนเนาะค่ะเนาะ คนที่ไม่ใช่ช่างภาพ อาจจะออกไปก่อน
ต่างคนต่างอยู่ ออกไปก่อนดีกว่าผมออกไป
ให้ช่างภาพเขาก็มาถ่าย
เคลียร์มาแต่ผมเลยเคลียร์มาแต่ลูกผมเลย
ให้พวก
หน้าศาลขยับถอยหลังหน่อยนะครับมันทำพิธีไม่ได้ครับผมถอยอีกนิดครับถอยอีกหน่อยครับถอยหน่อยครับ ถอยอีกครับถอยอีกครับขอสถานที่เพื่อพิธีนะครับ
เปิดทางให้ยูทูบเบอร์
ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
คนที่ไม่ถ่าย น้อยแต่น้องก็จะมาจกไหนตรงนี้พอมีที่ยืน
แม่ครับเจ๊ด้วย
ขอใบสีค่ะขอใบสี
หลายคักค่ะคุณผู้ชม หลายคัก
ขอปลั๊กไฟต่อไฟมาด้วยจ้าเพื่อจะเสียบปลั๊กไฟใส่สีปลั๊กไฟปลั๊กไฟเสียบตรงนี้ ขอปลั๊กไฟหน่อยจ้า พี่ส่งสัญญาณหน่อยปลั๊กไฟเสียบตรงนี้
สั่งชุดมาพิเศษเนาะ คุณแม่สั่งชุดมาพิเศษเลย เป็นชุดนี้บ่
โอเคครับท่านครับช่วยหน่อยครับ
แต่ว่าบ่เป็นชุดนี้เนาะ ชุดนี้มาต่างหาก
ขออนุญาตนะครับ จากสถานีตำรวจภูธรโพนขวาวนะครับ ขอให้ขยับออกไปด้านข้างนะครับ ตอนนี้
พวงมาลัยอีก 19 พวง
นะครับ ขยับไปด้านข้างนะครับ
อีก 19 พวง พวงมาลัยใหญ่ๆ
นะครับ นะครับ จะได้ทำพิธีได้นะครับ
ยูทูบเบอร์เข้ามาบ่ได้เลย ช่างภาพเข้ามาบ่ได้เลยค่ะ อยู่ข้างนอกหลาย
ออกเลยครับ ช่วยกันนะครับ ทุกคน
ว่าขยับมือเจ้าว่าได้
ให้ความร่วมมือนะครับ กรุณาให้ความร่วมมือ
ยูทูบเบอร์ไปบ่ได้ค่ะ ขอทำหน้าที่ให้ท่านผู้ชม
ถ้าขยับออกไปถนนหน้านะครับ ก็การจราจรก็จะติดขัดนะครับ เพราะฉะนั้นขยับ
มันมาจับไปเด้ มันขยับออก มันมาจับ